สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นายต้อมเข้าครัวนะครับวันนี้ต้อมครัวมี ปลาหมึกนะครับผม ก็เป็นส่วนของหนวดปลาหมึกนะครับต้อมก็จะนำมาผัดกะเพราปลาหมึกให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม ก็วัตถุดิบก็มีหนวดปลาหมึกนะครับก็ ครึ่งกิโลนะครับหรือว่าห้าร้อยกรัมนะครับผม พริกกระเทียมนะครับต้อมใช้เป็นพริกแห้งนะครับห้าเม็ดแล้วก็พริกจินดา สิบเม็ดนะครับโขลกกับกระเทียมนะครับผมกระเทียมก็ใช้ทั้งหมดเจ็ดกลีบนะครับผมเพื่อนแล้วก็ ใบกะเพรานะครับต้มเด็ดมาแล้วนะครับผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับหนึ่งถ้วยนะครับผม ก็ขั้นตอนต่อไปต้อมก็จะเอาปลาหมึกไปลวกก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ต้อมได้ตั้งน้ำมาแล้วนะครับเพื่อนต้อมก็จะใส่ หนวดปลาหมึกลงไปเลยนะครับผมลวกก่อนนะครับผม ไปพักให้เย็นก่อนนะครับผม เลยนะครับ ผัดให้เหลืองหอมเลยนะครับ นี่นะครับ จากนั้นต้อมจะใส่ปลาหมึกที่เราลวกไปแล้วนะครับลงไปผัดเลยนะครับ อื้อหือ หอมมากๆเลยครับเพื่อน เผ็ดแน่นอนนะครับ แล้วก็ตอนจะปรุงรสเลยนะครับเพื่อน ก็ซอสน้ำมันหอยนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลานะครับ ครึ่งช้อนชาเดี๋ยวเหมือนกันนะครับผมครึ่งช้อนชานะครับ ง่ายๆเลยนะครับเมนูนี้ ตามด้วยใบกะเพรานะครับผม หอมมากๆเลยนะครับเพื่อน อยากให้กลิ่นทะลุจอไปเลยนะครับ กินกับข้าวเหนียว ข้าวสวยร้อนๆนะครับ ไข่ดาวอีกโอ้โหใช่เลยนะครับเพื่อน โอเคครับผม ปิดแก๊สเลยนะครับผมเมนู ผัดกะเพราหนวดปลาหมึกนะครับเพื่อน นี่นะครับผมเพื่อนผัดกะเพราปลาหมึกนะครับผม สูตรของนายต้อมเข้าครัวนะครับโอ้โห หมึกกรอบๆเลยนะครับเพื่อน นี่นะครับเผ็ดร้อนแน่นอนนะครับสูตรนี้ เพื่อนสามารถนำเอาไปทำตามได้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง YouTube ของนายต้อมเข้าครัวด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ